สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้มาแนะนำเกม Bleach นะฮะ เวอร์ชันมือถือนะครับ เทพมรณะนะฮะ ก็ เวอร์ชันนี้นะครับ มีชื่อว่า Bleach Soul Awakening ครับ ก็อยากจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน ก่อนอื่นนะฮะ พามาเช็คภาษากันก่อน อ่ะ ตัวเกมมีภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่ามันเป็นการแปลแบบว่า แบบแคปหน้าจอเนาะ เพราะว่าพื้นฐานเกมเป็นภาษาจีนนะครับ ก็เดี๋ยวตัวภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันก่อน อ่ะ ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเป็นภาษานี่แหละนะครับ มาดูระบบเกมกันนะครับว่าเล่นยังไง โอ้อ๋อ มันสามารถกดได้เลยนะครับ อ๋อ เลื่อนขวา โอเค โอเค ซ้ายขวา คล้ายๆ อาร์ พี จี แล้วก็บทบาทสมมุติอะไรเงี้ยนะ อ๋อ เป็นคอมโบนะครับ เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ เฮ้ย นี้ดีอ่ะ โอ้ โอเค เป็นแนวแบบเหมือน อาร์ พี จี บทบาทสมมุติอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่ถึงขั้น เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ คนละอย่างกัน โอเค เดินสู้ในแมปก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วลักษณะการสู้เนี่ยจะใช้แบบเป็นทัช ทัชแพดด้วยนะ ทัชสกรีนในการตีนะครับ โอเค หู เฮ้ย มีหลายคนนะฮะ ด่านสอง ไปครับ มาแล้ว รออะไรครับ ไป one go ไป มาครับ โดนครับ นี่ นี่ไงโดน โดน ฟึบ อือหือ มี skill ใหม่ โอเค ต้อง combo ได้นะครับ combo ไป ถ้าเดินกดค้างไว้นะครับ อีกเรียบร้อย สะบัด สะบัดอย่างเดียว นี่จะทานนี้ก็ไปนี่ ร้องเลย นี่เรียบร้อยนะฮะ กดเดินนี่กดค้างนะครับ แต่ถ้าเรายกเมื่อไหร่จะเป็นการตีแหละ โอเค สะบัดสะบัดก็คือตีได้นะครับ บอสมาแล้ว ไอ้ห่าเฮ้ย แม่งเล่นหัวข้างหลัง โดนครับ สวน สวน ตียัดเข้าไป ผ่านนะ ยังไม่ผ่านละ โดนครับ รออะไรฮะ เรียบร้อยผ่านนะ ไปลุยต่อ winner ไปครับลุยต่อเลย ตรงนี้ ไปที่รูปบ้าน อ่า ไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ อ๋อ อัปเกรดได้ด้วยเหรอ โอ้ อัปเกรดรูปโปรไฟล์ก็ได้เหรอ ได้พลังหรือเปล่า อ๋อ เป็นสีเขียวแล้ว ระดับ อ๋อ เป็น step เขียวแล้วนะครับ ก็เก่งขึ้นแหละ ไปสู้ต่อนะครับ มาครับ ด่านถัดไป เป็นด่านสาม จัดเลยครับ รออะไร เลเวลค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ two one ไปครับ ไฟ กดค้างครับ โอ้ย โคตรแรง มี skill นี้อยู่ด้วยเหรอ อุ้ย แล้วเก็บหมูครับ โคตรโหด อย่างนี้ไม่ใช่ ไม่ให้ชอบได้ไงเกมเนี่ย โห จอเลย มาครับ มา แทงเข้าไป โอ้โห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  แทงเข้าไป ฟึบ แทงมา เรียบร้อย ฟึบ อีกสองตัวนั้น ฟันธรรมดา ฟาดฟัน เรียบร้อยไหม นี่ไงลงไปดิ ฟาดเข้าไป ตัวลอยเลยเมื่อกี้ winner ครับ ชนะ เป็น action นะ อ่ะ ไปที่ตุ่มสามปุ่มครับ น่าจะมีเลเวลอะไรครบอยู่นะ อ่า โอเค เกมก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ เอ็กซ์ เซเว่น Game นะครับ ก็ search หาได้นะครับ มันชื่อว่า Bleach นะ หรือจะกดตามที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ นี่ครับ อันแรกเลย นี่ครับ ก็เข้ามาก็ดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม จิก เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะครับ ก็คือมันจะบอกเลยวันทงวันที่เท่าไหร่นะฮะ กี่โมงอะไรเงี้ย แล้วก็มีส่วนลดเติมเงินด้วยนะครับ ตรงนี้ ด่านที่สี่นะครับ ไปต่อนะฮะ นี่เจอหน้าผีครับ มาลุยต่อได้เลยนะตรงนี้ มีเวลาแค่สามนาทีในการผ่านนะครับ two one ไปครับ เดิน ตึ๊บ นิ่งๆ นิ่งๆ สะบัด สวย โอ้ ดี คอมโบไม่ต้องตก <laughs> ให้มันคอมโบแบบไม่ต้องตกพื้นเท่าไหร่ เอาซิเอาซิคอมโบคอมโบเรียบร้อย โอเคแจ่มเลยนะ win rate up อีกแล้วอะ อี พี หกนะครับ แต้มมั่วอีกพึบเลย อ่ะมากันต่อครับ มาแล้วครับกาชาเฮ้ย หนึ่งร้อยนี่คืออะไร รับของเหรอ อ่ะข้างบนมีอะไรบ้างครับข้างบนก็จะมีพวก part adventure นะครับ ต้องเติม part ก่อนถึงจะกดได้นะ นี่ก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าเรารับของไปก่อน ช่วงต้นเกมมันของแจกเยอะมากเลย เคโอ โอเคดูดีเลยครับ นี่เป็นพวกกิจของมัน อ่าไปมีอยู่สองอัน โอเคตามนี้นะครับ บราโว <laughs> โคตรดี รับไป โอเคเฮ้ยก็พอได้นะมันก็มีของแจกสายฟรี อย่างเราก็รอดรอดได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ปรับกราฟิกนะฮะ อันนี้เป็น achievement ให้เราทำนะฮะตรงนี้ไล่ไปนี่จะเป็น กล่องไอเทมรับได้นะครับ โอเคตามนั้นเลย มาลุยกันต่อนะครับสู้ต่อไป อย่าให้หยุดยั้ง จริงก็ไม่ได้เล่นยากนะครับ ลักษณะระบบเกมก็เป็นแบบนะครับ ก็ลุยไปตามแมตช์ต่างๆ โดนครับมาถึงก็โดนโดนกันเลยครับมาถึงก็ให้ก่อนเลย โดน โดน อ๋อมีปุ่มของมันอยู่มันจะบอกว่าต้องทำอะไร โดนครับ ซวกกระซวกไป หนึ่งร้อยแม่งโดนกระซวกกระซวก โดน โดนดิโดนดิโดนดินัวนี่เขาเรียกว่านัวปิดฉาก แต่ไม่ต้องออกไปไหน ยังไงก็ต้องจองจำอยู่ในช่องนี้ตลอดไป เฮ้ยเฮ้ยอันตรายนะครับเลือดจะหมดละ โอเค ดีมากครับ เรียบร้อยหูยเกือบไม่รอดนะ เออ อ่ะ ก็อีกหนึ่งเกมนะที่น่าเล่นของ Bleach เทพมรณะนะฮะ ไม่ใช่แบบระบบ turn-based แล้วนะครับ อันนี้เป็นแบบ action อาร์ พี จี นะครับ สายบู๊เลยนะครับ ตีไปเลยนะครับ รัวๆ นะครับผม ตรงนี้กดโจมตีได้อิสระเลยนะ เพราะว่าใช้ touch screen ในการตีนะครับ ทั้งเดินทั้งตีก็ถือว่า อ่า เป็นมุมมองระบบเกมที่ค่อนข้างแปลกใหม่ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับ อ่า Bleach เทพมรณะนะครับ Bleach Soul Awakening กันเองนะครับผม อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ